เฮ้ยมีแต่ตัว
ก็มีมีครับเป็นไปโล เจ้าต้อง กลางนะครับ นี่โลสองร้อย ให้ไหม ไข่อย่างเดียวเลยเนาะ
ไม่เอาผมจะเอาไปต้มยำไม่เอาไข่หรอก ไข่ก็ได้ไม่ไข่ก็ได้
ครับผมครับครับมีถุงโลก็มี โควิดมาแล้วสะดุด เรียกว่ากุ้งมาเสริม
อืม
มาเสริมขายไปแค่เพื่อเปลือกแข็งครับ กุ้งเปลือกแข็ง ไอ้พันตัวนี้ก็ไม่รู้เจ้าไหน
คือเป็นเจ้าของบ่อเองนะครับ
ก็เป็น หลาน อาเขาเลี้ยงอยู่
อืม
แถววัดบางกระเบา
ครับ
ทางบางกระบอก
อืม
เขาเลี้ยงกุ้งขาวกุ้งกรามกันมีบ่อปลากันเยอะขนาดนั้น
อืม ครับ
ก็เรามาแถวบ้านกันขอให้เขาดักไอ้โง่แล้วขอแบ่งลงมาขาย
อืม อืม
เพื่อส่งค่ารถ
ครับ
ก็
พอดีช่วงโควิดนี่คือคือคือบ่อกุ้งเป็นรับสถานการณ์ยังไงครับ
โควิด ครับผม ก็สะดุดกันหมดเลยครับ
อืม
ราคาตกราคาสะดุด
อืม
ก็อย่างว่าไม่ทำกันก่อนด้วยจะทำอะไรกัน
อืม
<laughs> ต้องประคองกันไปก่อน
ครับปกตินี่ ช่วงไม่ไม่ใช่โควิดเนี่ยราคากุ้งมันเป็นยังไง
ก็อยู่เท่าเดิม ไม่ขึ้นแต่ว่า
อืม
สถานการณ์เท่าเดิมครับ
อืม
พอโควิดมาปุ๊บวูบเลยครับ
อืมแล้วราคามันเท่าไหร่นะครับ
นะ ราคา ก็ ไปซื้อที่บ่อมันก็ไปแบ่งเข้ามาก็มาร้อยกว่า
อืม
กับสองร้อยแล้วแต่ไซส์
ครับ ครับ
แล้วแต่ไซส์แต่ตัวตัวเล็กตัวใหญ่
อืม ไอช่วงช่วงโควิดนี่ราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้มาเหลืออยู่ร้อยร้อยกว่าบาทบ้าง นะทำไมไม่รับอีกทีนะครับเดี๋ยวอีกที
อืม ครับครับ
ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นไปก็สองร้อยพวกกุ้งกราม
อืม อ่าอ่าอ่า
สองร้อยฝาพวกกุ้งย่างกุ้งอะไรนี่ครับ
ครับ
แต่จะเป็นแม่น้ำแพงเอามาไม่ไหว แม่น้ำโลเก้าร้อยแปดร้อย
อืม
แค่กินกินต้องเลี้ยงดีกว่า
ครับ
<laughs> ก็ประคองกันไปครับ
ก็ก็ก็คือตามแพปลานี่เขาไม่ไม่รับหรือว่ายังไง
เขาประคองครับเอามาแค่พอวันต่อวันครับ
อืม
รับเหมือนกันแต่เราไม่รับมาเยอะ
อืม
เพราะสถานการณ์ไม่ค่อยดี
ครับครับ มามามาขายตามตลาดนัดแบบนี้ขายทุกวันไหมครับ
เพราะว่า ผมขายทุกวันครับแต่ผมเข้าตลาดไม่ได้คือเขามีคนขายอยู่เขาผมมัดอยู่
อืม ครับครับ
เลยผมก็มาอาศัยแอบข้างทางคือว่าช่วยอาพยุงส่งรถไป
อืม ครับขายดีไหมครับ
ก็พอได้อยู่ครับ
อืม
ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็วันพันสองพัน
อืม
แค่ ประคองไปก่อน
วันธรรมดาเป็นไง
ธรรมดาก็ลดหน่อยนึงเพราะคนมันก็ไปทำงานกัน
อืม
ก็สะดุดหน่อย
ครับผม
แต่ต้องมาขายทุกวัน <laughs> ผมชื่อเสน่ห์ครับ
ครับผม อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับ นามนามสกุล
เสน่ห์มหาครับ
อ่า อายุเท่าไหร่พี่
อายุห้าสิบสามครับ
อยู่บ้านเลขที่
เก้าเก้าสิบเอ็ดครับ
หมู่
หมู่หมู่เก้า
ตำบล
ตำบลหนองขี้เหล็ก
อ่าอำเภอ
อำเภอปราจีนบุรี
ครับผมขอบคุณครับผม